สวัสดีครับเพื่อนๆครับปอครับจากวิ่งในการปั่นดีครับรองเท้า barefoot ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับที่ออกมาสู่ท้องตลาด วันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสทดลองรองเท้าคู่นี้ครับ XERO Shoes HFS ซึ่งบอกได้เลยครับว่าเป็น barefoot ที่ให้ความรู้สึกใหม่ๆในการวิ่งมากๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปนี้ครับ มารีวิวกันแบบสั้นๆง่ายๆนะครับผมสำหรับใครที่มีเวลาจำกัดนะผมให้ แค่ สี่ บรรทัดเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ XERO Shoes HFS นะครับคู่นี้เนี่ยนะครับจุดเด่นของมันเลยนะครับนั่นก็คือคู่นี้เป็นรองเท้า Minimalist ครับเรียบง่ายนะครับไม่มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีน้ำหนักที่เบา ถัดมาก็คือ Zero Drop ใช่ไหมครับคู่นี้เป็น Zero Drop นะครับมุ่งเน้นให้นักวิ่งที่ใส่คู่นี้เนี่ยได้วิ่งอย่างเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ปรับฟอร์มการวิ่งของเราให้เป็นธรรมชาติเหมือนกับเด็กเพิ่งวิ่งใหม่ๆนะครับสาม ตัวพื้นของรองเท้าครับ Midsole แล้วก็ Outsole ผมพูดรวมกันไปเลยทีเดียวแล้วกันนะเพราะว่ามันบางมากจนแทบจะเป็นชิ้นเดียวกัน Midsole กับ Outsole ก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับช่วยให้เท้าของเรานั้นเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระอ่ะเพื่อนๆดูนี่นี่ นี่แบบนี้เลยนะครับและแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้เลยก็ได้ดูซิพับแบบนี้เลยก็ได้นะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่ามันมีความนุ่มนิดๆแฝงอยู่ด้วยข้างในนะครับส่วนถัดมาข้อสุดท้ายครับคู่นี้เป็นรองเท้าหน้ากว้างนะครับ ด้านหน้ากว้างแบบนี้ toe box กว้างแบบนี้นะครับ เราสามารถใส่รองเท้าคู่นี้แล้วก็ขยับนิ้วเท้าไปมาได้อย่างโล่งสบายมากครับ นี่ก็เป็น สี่ ข้อจุดเด่นของ XERO Shoes HFS เป็นรองเท้าอเนกประสงค์นะครับที่ใส่ได้ในทุกๆโอกาสเลยนะครับต่อมานะครับใครที่มีเวลามากกว่านี้ก็จะมาฟังเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังกันแล้วกันว่าไอ้คู่นี้มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับแล้วก็แบรนด์นี้ด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะงงๆ XERO Shoes คืออะไร ยี่ห้อนี้ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนถูกไหมครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งคนนั้นที่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันครับยาวนิดนึงนะแต่ขอเล่าให้ฟังนิดนึงก็แล้วกันเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่ผมเริ่มสนใจเรื่องรองเท้าวิ่งนะครับแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งเนี่ยก็เข้าไปดูในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่เป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Runrepeat นะครับ Runrepeat เพื่อนๆที่ชอบรองเท้าเวลา search ข้อมูลรองเท้าน่าจะเจอแบบนี้นะครับก็จะเป็นเว็บที่เปรียบเทียบรองเท้าวิ่งมีหลากหลายรุ่นมากเลยครับแล้วก็ให้คะแนนกัน มีเปิดโอกาสให้นักวิ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับเข้ามารีวิวรองเท้าที่ตัวเองใส่อยู่คือเปิดเป็น Open Forum อ่ะให้ทุกคนสามารถ ใส่ความคิดเห็นของตัวเองเข้ามาได้แล้วก็ตัดเกรดให้คะแนนกันไปทีนี้พอผมเข้าไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็ดูคะแนนเนี่ย เราก็สงสัยเอ๊ะมันมีรองเท้าอะไรที่มันได้คะแนนดีๆบ้างครับก็เข้าไปดูเวลาที่เข้าไป search ข้อมูลดูว่าใครได้รองเท้าคู่ไหนที่ได้คะแนนดีๆนะครับก็จะเห็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่มีชื่อว่า XERO X E R O Zero เนี่ยนะครับ ติดอันดับหนึ่งเสมอเลย แล้วอันดับหนึ่งที่เขาได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆ มันไม่ได้มาจากคนรีวิวแค่ สิบ คนหรือว่าร้อยคนนะ แต่คนรีวิวเป็นพันๆคนนะครับ แล้วให้คะแนนสูงทุกคนเลย เราก็เริ่มสงสัยไอ้ยี่ห้อนี้มันคือยี่ห้ออะไรนะครับ ก็พยายามหาข้อมูล อ๋อโอเค ก็รู้แล้ว เป็นรองเท้า Minimalist นะครับ Zero Drop ที่ขายอยู่ที่ต่างประเทศที่อเมริกา แล้วก็ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะส่งเข้ามาในเมืองไทยแน่ๆ ไอ้คันจะสั่งมาก็น่าจะเสียภาษีเสียค่าขนส่งเยอะนะครับ ก็โอเคไม่เป็นไรเราก็ใส่เท่าที่เรามีไปก่อนละกัน จนมาปีนี้ครับ ปีนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ช่วงช่วงช่วงประมาณต้นต้นกลางกลางปีเนี่ย จำเวลาแน่ๆไม่ได้นะครับ ผมเห็นมีเพจที่มีชื่อว่า Xero Shoes Thailand นะครับ เกิดขึ้น แล้วก็เริ่มเห็นอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนะครับ เห็นพี่ป๊อก พี่ป๊อกอิทธิพลเนี่ย แกใส่รองเท้าคู่นี้ออกมาโพสต์ Facebook ของตัวเอง ก็อ่าแสดงว่ามีคนเอาเข้ามาขายแล้วนะครับ ก็ผมก็พยายามติดต่อเข้าไปแล้วบอกว่าเออเนี่ยสนใจนะครับ รุ่นนี้ช่วยส่งมาให้แนะให้รีวิวหน่อยได้ไหมนะครับ ต้องขอบคุณทาง Xero Shoes Thailand นะครับที่ เอื้อเฟื้อนะครับ ส่งรุ่น hfs คู่นี้มาให้ผมลองนะครับ กราบขอบพระคุณมาณโอกาสนะครับ ทีนี้เรามารู้จักกับแบรนด์นี้มากขึ้นหน่อยดีกว่าครับ ว่าประวัติของแบรนด์นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆมีเวลาแล้วนะ ใครฟังถึงตรงนี้ถือว่าต้องฟังต่อนะ <laughs> ถ้าถ้าไม่มีเวลาก็ฟังแค่เมื่อกี้นี้แล้วก็จบไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังประวัติของแบรนด์นี้นิดนึงครับ โอเค แบรนด์นี้นะครับเริ่มต้นจากคู่สามีภรรยานะครับ เป็นชาวอเมริกันเหมือนกันแหละ สามีชื่อว่าคุณสตีเฟนนะครับ ภรรยาชื่อว่าคุณลีน่านะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นคู่สามีภรรยาทั่วๆไป แต่นี้เรื่องมันเกิดจากที่คุณสตีเฟนเนี่ยครับคุณสามีเนี่ยเขา เคยเป็นนักวิ่ง sprinting มาก่อน คือเป็นนักวิ่งสายทำความเร็ว วิ่งนักวิ่งระยะสั้นวิ่งประมาณ หนึ่งร้อย เมตรอะไรเงี้ยแล้วเขาวิ่งไม่เกิน หนึ่ง ไมล์หรือว่าประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับเขาก็เป็นวิ่งนักเป็นนักวิ่งระยะสั้นแล้วก็วิ่งทำความเร็วอะไรแบบนี้มาตลอด แล้วก็หยุดวิ่งไปพักไปเกือบ สามสิบ ปี กลับมาวิ่งอีกทีในช่วงอายุประมาณ สี่สิบห้านะครับอายุ สี่สิบห้า กลับมาวิ่งอีกทีหนึ่ง เขาก็ซ้อมวิ่งอะไรปกติเหมือนออกกำลังกายปกตินะครับเพื่อนๆวิ่งอยู่ประมาณ สอง ปีเนี่ยในระหว่างที่การวิ่ง สอง ปีของเขาเนี่ยนะครับก็เกิดอาการบาดเจ็บที่เข้ามารบกวนตลอดเวลาเลยนะครับจนมาวันนึงเนี่ยเพื่อนเขาก็เลยแนะนำว่าเออถ้ายูอยากจะหายจากอาการบาดเจ็บนะยูลองวิ่งแบบเท้าเปล่าดูไหม barefoot นะเท้าเปล่า นะครับ คุณสตีเฟนเขาก็สงสัยเอ๊ะวิ่งเท้าเปล่ามันจะดียังไงก็เริ่มเริ่มหาข้อมูลนะครับแล้วก็เข้าไปในคลับคลับหนึ่งผมจำชื่อคลับแน่ๆไม่ได้นะขออภัยเข้าไปในชื่อคลับคลับหนึ่งแล้วก็ได้ได้ไปศึกษา เอ่อแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการวิ่งเท้าเปล่าแล้วเขาก็ติดใจแล้วเขาก็ชอบ พอชอบเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตแบบเท้าเปล่าแบบนี้ตลอดไปเพราะรู้สึกดีกับมันอาการบาดเจ็บก็หายอะไรเงี้ยครับ มันบังเอิญมันติดที่ว่าการจะใส่การจะใช้ชีวิตแบบเท้าเปล่าเนี่ยมันค่อนข้างยากนะเราจะไปที่ไหนมันก็ดูไม่สุภาพใช่ไหมครับเขาก็เลยไปลองหาข้อมูลแล้วก็ผลิตรองเท้าขึ้นมาคู่หนึ่ง เป็นรองเท้าแตะ รองเท้าแตะสไตล์เม็กซิกัน ถ้าเพื่อนๆเห็นรูปนี้เนี่ยนี่ เพื่อนๆจะแบบคุ้นเลยนี่มันรองเท้าแตะวิ่งชัดๆนะครับ รองเท้าแตะสไตล์เม็กซิกันนะครับ มีชื่อว่าผมอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่แน่ใจว่าถูกไหม Juarez น่าจะอ่านแบบนี้มั้ง Juarez เนี่ยประมาณนี้นะฮะ มันเป็นรองเท้าแตะวิ่งครับเขาก็ผลิตรองเท้าแตะวิ่งแบบนี้มา แล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวัน ใส่ซ้อมวิ่ง ใส่ไป เดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปนู่นไปนี่นะครับ แทนเท้าเปล่า มันก็จะได้ feeling แบบเหมือน barefoot นะ feeling แบบเท้าเปล่าๆครับ จน ผลิตตัวนี้ออกมาแล้วก็เอาไปขายให้กับเพื่อนๆในคลับในก๊วนเดียวกันนั่นแหละ ขายไปขายมาก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เปิดเว็บไซต์จนในที่สุดก็ลาออกจากงานประจำเลย มาขายรองเท้าอย่างเดียว ขายรองเท้าแตะแบบนี้อย่างเดียว เปิดบริษัทขึ้นมานะครับ มีชื่อว่าบริษัท Invisible Shoe นั่นคือชื่อบริษัท ของ XERO Shoes เป็นครั้งแรก แล้วก็เปลี่ยน หลังจากนั้นก็เปลี่ยนพัฒนารองเท้าหลากหลายรูปแบบจากรองเท้าแตะก็ทำเป็นรองเท้าแบบลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้แบรนด์ที่มีชื่อว่า XERO Shoe นะ ออกรุ่นใหม่ๆ มีหลากหลายผลิตภัณฑ์จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นั่นคือที่มาที่ไปของแบรนด์ XERO Shoes ทีนี้เรามารู้จักกับรุ่นนี้บ้างดีกว่านะครับ รุ่นนี้ XERO Shoes HFS เป็นรองเท้าวิ่งทางเรียบนะครับสำหรับพื้นถนน แน่นอนเป็นรองเท้า barefoot Minimalist นะครับคำว่า hfs เนี่ยมันมีมันเป็นชื่อย่อมาจากอะไรนะครับ ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ให้ สาม ประโยค สาม ประโยคครับ ประโยคแรกก็คือ highly flexible sole รองเท้าที่มันมีความยืดหยุ่นมากๆ ยืดหยุ่นแบบนี้ แบบนี้นะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นี่แบบนี้นะยืดหยุ่นมากๆแบบนี้นะครับ สองคือ happy face shoe รองเท้าที่ใส่แล้วเราจะมีรอยยิ้ม เพราะเราวิ่งแล้วมีความสุข แล้วก็ high frequency stride นะครับ คือรองเท้าที่เราใส่แล้วเราก็จะซอยเท้าได้ถี่ขึ้นถี่ขึ้น <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แต่ผมอะพอผมใส่คู่นี้แล้วเนี่ย ผมขอให้ ให้ความหมายของ hfs เนี่ยก็คืออันแรกเลย ประโยคแรกเลยนะครับ นั่นคือ highly highly flexible sole มันเป็นรองเท้าที่มีความยืดหยุ่นมาก ผมให้ประโยคแรก ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ลองแล้วนะครับ ได้มีโอกาสลองคู่นี้แล้ว เพื่อนๆให้ประโยคไหนครับ ระหว่าง highly flexible shoe นะครับ happy face shoe หรือว่าจะเป็น high flexible stride นะครับสามประโยคนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะฮะทีนี้ใส่คู่นี้แล้วผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับสำหรับ XERO Shoe คู่นี้ เอาที่เรื่องการใส่ก่อนแล้วกันนะ การใส่ก่อน การใส่คู่นี้นะครับ สวมใส่ง่าย สวมใส่สบายนะครับ รองเท้าหน้ากว้าง บอกไปแล้วนะจุดเด่นคือหน้ากว้าง หน้ากว้างใส่ง่ายใส่สบายนะครับ มีพื้นที่บริเวณ toe box เหลือเยอะขยับนิ้วเท้าได้แบบ โล่งอะ คู่นี้ใส่แล้วโล่งดีมากนะครับ สองก็คือ upper upper ก็ระบายอากาศได้ดีครับ upper คู่นี้ก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ ใส่วิ่งชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็ไม่อบร้อนใดๆนะครับ ดูสิความโปร่งของมันนะครับ จับเนื้อผ้าดูก็รู้แล้ว โปร่งมากเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะครับ อ่ะ ถัดมานะครับ Midsole กับ Outsole นะครับ เวลาที่เราใส่คู่นี้วิ่งเราจะรู้สึก ground contact ground contact ภาษาอังกฤษ ถ้าภาษาไทยแปลง่ายๆก็คือเราจะรู้สึกสัมผัสกับพื้น เท้าเราจะสัมผัสกับพื้นได้อย่างแบบใกล้ชิดแนบแน่น รับรู้ถึงความแข็งกระด้างของคอนกรีต รับรู้ถึงความแข็งแต่มีความนุ่มนิดหน่อยของพื้นดินนะครับ เราจะรู้สึก ground contact เราจะรู้สึก feeling แบบนั้นเมื่อใส่รองเท้าคู่นี้นะฮะ แต่ผมมีความรู้สึกนิดหนึ่ง มันมีความนุ่มแฝงอยู่บางๆอยู่ในนั้นมาก มันไม่เหมือนคู่อื่นๆนะ ส่วนตัวผมเคยใส่ barefoot แบบนี้มาหลายยี่ห้อนะครับ มีคู่เนี้ยที่เรารู้สึกพอใส่กับปุ๊บ เฮ้ย มันมีความนุ่มบางๆเล็กน้อยนะ อะไร อะไรที่มันมีความนุ่มแบบนั้นนะครับ ก็เลยลอง ลองพยายามหาข้อมูลดูนะครับ ว่าอะไร พยายามส่องแงะแกะทุกอย่าง จนมารู้ได้ว่า อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่เองครับเพื่อนๆ มันอยู่ที่ตัวนี้ insole ของเขาเนี่ยนะครับ insole ของ XERO Shoe เนี่ยนะครับ มันนุ่ม มันมี insole นุ่มๆอยู่ด้วยเนี่ย insole ความหนาประมาณ สองมิลลิเมตรเนี่ยนะครับ มันนุ่มครับ มันนุ่มครับ ซึ่งทางผู้ผลิตเขาก็บอกว่า ถ้าคุณอยากจะรู้สึก feel the world คือคุณอยากจะรู้สึกถึงพื้นผิวโลกจริงๆอ่ะเขาแนะนำให้ถอด insole ตัวนี้ออก ให้ถอด insole ตัวนี้ออกนะครับ แล้วให้ใส่คู่นี้เต็มๆไปเลย ใส่แบบไม่มีพื้นเลยเนี่ยเราจะได้รู้สึกถึงแรงสะท้านที่เกิดขึ้นเวลาที่เราลงก้าวเท้าวิ่งครับ โอเค ตอนที่ลองก็จริงๆ พอลองถอดมาแล้วก็รู้สึกอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็จะรู้สึกกระด้าง ก็รู้สึกแบบ มันไม่มีความนุ่มแฝงอยู่แล้ว มันเต็มแม็กมากนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ ฟอร์มการวิ่ง เอ้ย อันนี้สำคัญนะ คือคู่นี้เนี่ย ใครใส่รองเท้าที่เป็น barefoot แล้วนะครับ มั่นใจได้เลยครับว่าฟอร์มการวิ่งของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน คือร่างกายเรามันฉลาดนะเพื่อนๆ มันจะปรับฟอร์มการวิ่งให้อัตโนมัติเลยนะครับ พอเป็นรองเท้าลักษณะนี้เนี่ย เราจะมาเลี่ยงที่จะลงส้นเท้า ร่างกายเรามันจะบอกแล้วว่าห้ามลงส้นเท้า เขาจะร่างกายเราจะบังคับให้เราลงประมาณกลางเท้าหรือว่าหน้าเท้านะครับ แล้วฟอร์มการวิ่งของเราจะเปลี่ยนไป เราจะบังคับตัวเองให้ลงเท้าเบาลงเบาลง แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเราจะย่อเข่าลงนิดๆด้วย มันเป็นการปรับเปลี่ยนร่างกายโดยอัตโนมัตินะปรับเปลี่ยนฟอร์มการวิ่งของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ผมประหลาดใจมากนะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ได้มีโอกาสลองแล้วก็แชร์ความเห็นกันหน่อยละกันครับว่าฟอร์มการวิ่งของเพื่อนหลังจากที่ มาลองใส่รองเท้าคู่นี้แล้วเนี่ยเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือใส่รองเท้า barefoot คู่อื่นๆมันเป็นแบบนั้นจริงไหมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนอกเหนือจากที่ผมเอามาใช้ใส่วิ่งแล้วนะครับ ผมยังนำตัว XERO Shoe HFS เนี่ยไปเล่นพวก Weight Training นะครับ แล้วก็ไปเข้าพวกยิมอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ความที่มันยืดหยุ่นแบบนี้นะแบบนี้นะครับ ความยืดหยุ่นลักษณะนี้เนี่ยมันช่วยให้เราทำท่าต่างๆ ท่าออกกำลังกายบางท่าได้สมบูรณ์มากขึ้น เอาง่ายๆครับเพื่อนๆ เวลาที่เพื่อนๆทำ leg lunge อะ leg lunge คือเราต้องเราต้องเอาเท้าลงกับพื้นแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเราต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม คือถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบทั่วๆไปที่มีโฟมหนาๆครับ โฟมหนาเนี่ยมันจะไม่สามารถงอได้ขนาดนี้เลย มันจะงอขนาดหรืองอได้ขนาดนี้ก็จริงแต่มันจะแข็งและงอลำบากมาก ถ้ารองเท้าคาร์บอนนะ เอาพวกไอ้แบรนด์แบรนด์ที่ใส่คาร์บอนอยู่ข้างในอะรับรองครับมันงอไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยใส่เล่นพวก weight training ใส่เล่นท่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยได้นะครับ ช่วยได้ดีมาก แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพวกท่าที่เป็นท่า squat squat เนี่ยถ้าเราใส่รองเท้าที่มีพื้นบางๆแบบนี้นะครับ เวลาที่เราออกแรงเนี่ยเราจะออกแรงได้แบบเต็มที่มากนะคือมันจะไม่มีการมันจะไม่มีโฟมมาดูดซับแรงของเราอะเวลาที่เราย่อตัวลงไปแล้วก็ดันตัวขึ้นมาเนี่ยครับถ้าเราใส่รองเท้าที่มีพื้นนุ่ม มีโฟมหนาพื้นนุ่มเนี่ยครับเราจะโดนโฟมเนี่ยมันดูดแรงไปด้วย แล้วเราก็ต้องออกแรงหนักกว่าเดิม แต่เวลาถ้าเกิดเราใส่รองเท้าแบบนี้เนี่ยมันก็จะออกแรงได้เต็มที่มากขึ้น แล้วก็ไม่โดนดูดแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะ ทีนี้คู่นี้เหมาะกับใคร คู่นี้เหมาะกับใครนะครับสำหรับ XERO Shoe HFS นะครับ คู่นี้เหมาะกับใคร คู่นี้เนี่ยถ้าผมจะแนะนำนะครับก็คืออยากให้เพื่อนๆที่มีรองเท้าวิ่งอยู่แล้วนะครับ มี หนึ่ง คู่ สอง คู่หรือ สาม คู่ก็ตาม แต่ยังไม่มีพวกรองเท้าที่เป็น barefoot หรือพวก Zero Drop นะครับ อยากให้มีติดบ้านไว้ จะเก็บไว้เป็น shoe rotation ในวันไหนสัก หนึ่ง วันใน หนึ่ง สัปดาห์ของเพื่อนๆก็ได้ เอาไปซ้อมวิ่งแบบเบาๆก็ได้ จะซ้อมวิ่งแบบเร็วก็ได้นะครับ แต่ผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดไม่เคยใส่เนี่ยให้ใส่ให้ใส่ซ้อมแบบเบาๆก่อน หรือจะเอาไปใส่เข้าพวกเล่นเวท เล่นยิมอะไรแบบผมที่ผมทำก็ได้นะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองใส่ barefoot แบบนี้นะครับ ก็ผมอยากจะแนะนำว่าการใส่รองเท้า barefoot เนี่ยนะครับ ถ้าไม่เคยใส่มาก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นขอให้ค่อยๆปรับเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนมัน เปลี่ยนมาใช้งานมันนะครับ เช่น สมมุติในหนึ่งสัปดาห์เพื่อนๆซ้อมวิ่ง วันละห้าโลถึงสิบกิโลนะครับแล้วก็วิ่งประมาณสักห้าวันต่อสัปดาห์นะก็อยากจะแนะนำว่าในหนึ่งวันเนี่ยอาจจะสลับสมมติเราวิ่งวันนี้เราวิ่งห้าโลก็วิ่งใส่คู่นี้วิ่งสักหนึ่งกิโลก่อนแล้วก็วิ่งใส่รองเท้าปกติวิ่งสักสี่กิโล วันที่วิ่งสิบโลก็อาจจะใส่คู่นี้วิ่งสักสองกิโลแล้วก็ใส่รองเท้าวิ่งปกติสักแปดกิโลแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระยะไปจากสองเป็นสี่เป็นหกแต่ที่สุดก็เป็นแปดเป็นสิบค่อยๆเพิ่มระยะแบบนี้ไปอย่า เปลี่ยนแบบกระทันหันนะครับเช่นวันนี้เพิ่งซื้อมาโอ้โหชอบมากเลยคู่นี้ไปซื้อมาเลย ไปซื้อคู่นี้มาเลยเสร็จปุ๊บ ก็จัดเลยสิบโลนะครับรับรองครับ พังพินาศแน่นอนครับน่องระบมแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับอย่าหาทำแบบนั้นนะครับแล้วก็แนะนำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับใครที่ใส่พวกรองเท้า barefoot แบบนี้นะครับ เน้นเน้นนะเพื่อนๆนะเน้นนะครับให้ยืดเส้นยืดบริเวณน่องให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับน่องของเราเนี่ยน่องน่องทั้งหลายน่องทั้งสองข้างครับยืดน่องให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพื่ออะไรเพราะว่าเวลาที่เราใส่รองเท้า barefoot นะครับกล้ามเนื้อบริเวณน่องโดยเฉพาะน่องส่วนล่างน่องชิ้นล่างที่มันติดกับบริเวณข้อเท้าครับมันจะทำงานหนักนะครับแล้วมันก็จะมันก็จะตึงตัวทีนี้ถ้าเกิดกล้ามเนื้อน่องตรงนั้นมันตึงมันตึงตัวมากเนี่ยนะครับปัญหาถัดมาก็คือว่า เวลาที่เพื่อนๆนอนอ่ะเนี่ยสมมติเป็นอย่างนี้นะนี่อันนี้คือ น่องนะครับอันนี้คือเท้านะแต่ตรงนี้คือส้นเท้านะแบบนี้นะ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่ผมเจอมานะ ถ้าตรงนี้มันตึงตัวมากนะครับพอมันตึงตัวปุ๊บตอนที่เพื่อนนอนอ่ะมันจะดึง มันดึงแบบนี้พอมันดึงแบบนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ไง รองช้ำไงครับพอมันดึงตัวปุ๊บกล้ามเนื้อบริเวณไอตัวแผ่นพังผืดรองช้ำเนี่ยมันก็จะอักเสบนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใส่รองเท้า barefoot เริ่มต้นฝึกนะครับเริ่มต้นใส่แนะนำว่าให้ยืดน่องคลายน่องบริเวณนี้อย่าให้มันตึงเครียดมากนะครับ คลายมันให้ได้มากที่สุด ผมมีปัญหาที่เป็นรองช้ำอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าใส่รองเท้าที่เป็น barefoot นะก่อนหน้านี้ผมใส่รองเท้าแตะวิ่งครับใส่รองเท้าที่เป็น barefoot รองเท้าแตะวิ่งเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ยืดไม่ได้คลายกล้ามเนื้อบริเวณน่องที่มันตึงมากนะครับที่มันตึงมากๆเนี่ยไม่ได้คลายมัน จนทำให้ รองช้ำมันมีปัญหามันอักเสบนะครับเพราะนั้นก็เป็นคำแนะนำครับใครที่จะมาลองใส่รองเท้า barefoot ก็ขอให้คลายน่องเยอะๆทั้งยืดเหยียดแล้วก็เอาลูกบอลคลึงทำทุกอย่างครับพยายามไว้นะครับจนกว่าน่องเราจะแข็งแรงจนกว่าผังผืดที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าเราจะแข็งแรงแล้วนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยผมใส่ที่ขนาด เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับปกติจะใส่ สิบ ยู เอส เนอะแต่คู่นี้เนี่ยหน้ากว้างนะครับใส่ เก้าจุดห้า ยู เอส ก็ใส่ได้สบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ Zero Drop นะครับส้นเท้ากับหน้าเท้าสูงเท่ากันหมด Midsole ก็เป็น Feel True นะครับนี่ Outsole ดอกยาง ดอกยางหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับดูแข็งแรงทนทานมากนะครับเมื่อกี้เราบอกแล้วนะ Insole มีขนาดสองมิลลิเมตรนะครับนี่แล้วก็ด้านในตัว ตัว Midsole กับ Outsole นี่สูงประมาณ สามจุดห้า มิลลิเมตร รวมๆกันแล้วก็ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถ้าอยาก feel the world ถ้าอยากรับรู้ถึง พื้นแผ่นดินโลกมากขึ้นก็ให้ถอด insole ตัวนี้ออกนะ Xero Shoes HFS คู่นี้ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเข้าไปที่ Facebook Xero Shoes Thailand เข้าไปดูที่เพจนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้เพื่อนๆคนไหนที่ได้มีโอกาสลองใส่ Xero Shoes คู่นี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Preo หรือจะเป็นรุ่น hfs เหมือนกับผมนะครับ มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับรองเท้า แบรนด์นี้บ้างช่วยบอกกันหน่อยนะครับ วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนการปั่นไหนดีลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมนะ ใส่ barefoot ครั้งแรกยื่นน่องให้เยอะๆนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นรองช้ำเหมือนผม วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ